สงสัยอะไรอีกคะ
แบบนี้ ก็แปลว่าเราเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมคะ
อืม
อันหนึ่งยังไม่ต้องรีบตอบก็ได้ค่ะ
แล้วหนึ่งโกรธอาไหม
ใครจะไปโกรธลงล่ะคะ อย่าลืมสิ ว่าเขาเป็นคนที่เข้าใจแล้วก็ดูอันหนึ่งออกมากที่สุด
น่ารักจัง
แค่มีกันแบบนี้ ก็เหมือนฝันแล้วค่ะ จากวันนี้ เขาขอย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ไหม
เราจะทิ้งยายไว้คนเดียวเหรอ
งั้นไม่ย้ายก็ได้ค่ะ แต่เขาขอมาค้างที่นี่บ้างบางทีได้ไหม
ต่อให้อาบอกว่าไม่ให้มา หนึ่งก็จะมาอยู่ดีใช่ไหม
ปากแข็งจัง ตัวเองก็อยากให้เขามานอนด้วยทุกวันแท้ๆ
ก็จริงแหละ อา อยาก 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 อยากให้หนึ่งมาทุกวันเลย นอนได้แล้ว ไม่เหนื่อยหรอ
How can I deny this wonderful time? 'Cause when we met, just from the day you changed my life. Something is so clear when you are right here. And all my doubts just go away when you are near. Just a little bit closer and forever be mine.
You are the one that's meant for me. My darling, it's true. So would you please let it be and say I love you, no matter how the seasons change. I'm holding you tight and we'll be right by your side. Whoa, please be my boo.
<laughs> สวัสดีค่ะคุณหนึ่ง งายเราหายไปซะหลายวันเลย ทำรายงานเสร็จหรือยังล่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ขอโทษนะคะยาย
ต้องขอบคุณคุณหนึ่งมากนะคะ รบกวนคุณหนึ่งอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเลยค่ะ พอดีว่าหนึ่งเขาทำรายงานที่บ้านเพื่อนแล้วมันดึกก็เลยมาค้างที่วังอะค่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้บอก
ไม่เป็นไรค่ะ แค่รู้ว่าอยู่กับคุณหนึ่งก็โล่งอกแล้วล่ะค่ะ ไปค่ะ เข้าข้างในกันนะ วันนี้ยายเตรียมขนมมาให้ด้วยนะลูก
ไปเข้าบ้านไปได้แล้ว หนึ่ง อย่าทำแบบนี้อีกนะ
อะไรอ่ะนิดหน่อยก็ไม่ได้หรอคะ จริงเมื่อคืน
หนึ่ง เข้าบ้านไปได้แล้ว
พรุ่งนี้หนูมีสอบ หนูขอไปนอนค้างบ้านอันหนึ่งอีกคืนได้ไหมคะ
พอแล้วอันหนึ่ง แค่นี้ก็เกรงใจคุณหนึ่งจะแย่แล้ว
แต่ว่าวังอันหนึ่งอยู่ใกล้มหาลัย แถมคืนนี้ยังต้องอ่านหนังสืออีก กลัวว่าจะตื่นไปสอบไม่ทันนะคะ นะคะยาย
ถ้าคุณหนึ่งโอเค ยายก็โอเคค่ะ
ได้สิ
อยู่กับคุณหนึ่งยายสบายใจกว่าอยู่กับเพื่อนค่ะ ยังไงก็ฝากคุณหนึ่งเป็นหูเป็นตาให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะยาย
เราเนี่ยนะ ไป
อ่ะนั่นกวาดเบาๆนะอย่าให้ฝุ่นมันลอยขึ้นมา นี่ก็เช็ดดีๆหน่อยตาม
ป้านิ่มคะ นี่อันหนึ่งค่ะ เป็นลูกของเพียงฟ้าค่ะเพื่อนของหนึ่งเอง มหาลัยของอันหนึ่งเขาอยู่ใกล้วังอะค่ะพรุ่งนี้มีสอบเช้าหนึ่งกลัวว่าจะ ตื่นไปสอบไม่ทัน ยังไงป้านิ่มช่วยจัดห้องให้อันหนึ่งด้วยนะคะ
ได้ค่ะคุณหนึ่ง น้ำรับกระเป๋าไปเก็บ
ตามอามา นี่เป็นห้องหนังสือ ที่อาชอบมาอยู่ประจำอะ ชอบเล่มไหนก็เลือกได้เลยนะ หนึ่ง
เขารู้นะ ว่าหนึ่งจะพูดว่าอะไร
รู้จริงๆเหรอ
อันหนึ่งยังไม่พร้อมจะเปิดเรื่องของเรา เหมือนที่ยังไม่อยากให้เขาย้ายมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ เขาเข้าใจค่ะ แต่ก็ใช่ว่าเขาจะไม่น้อยใจนะคะ
อารู้ อาก็ไม่ได้สบายใจเหมือนกันน่ะ
งั้นก็อย่าให้เขารอนานนะคะ เขาอยากให้คนทั้งโลกรู้ ว่าหนึ่งเป็นของเขา
อาต่างหาก ที่อยากให้คนทั้งโลกรู้ ว่าหนึ่งเป็นของอา คนเดียว
แล้วคืนนี้ล่ะคะ จะให้เขานอนแยกห้องทำไม
เดี๋ยวอาตามไปไงคะ
โหหนังสือเต็มเลยค่ะ
อ่านให้หมดนะ เลือกได้หลายเล่มเลย
อันนี้ห้องใครเหรอคะ
ห้องคุณสาม ต่อให้ไม่ล็อกเนี่ยก็เข้าไปไม่ได้นะ
เขามีมารยาทน่ะ เขาไม่เข้าไปห้องคนอื่นหรอก แล้วนี่ล่ะคะ
ห้องคุณสอง
อาหนึ่งมีพี่น้องอีกคนด้วยเหรอคะ ทำไมเขาไม่เห็นเคยเจอเลย
คุณสองเขา เสียไปแล้วน่ะ
อาหนึ่ง เขาขอโทษนะคะ เขาไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่เป็นไร ก็เราไม่รู้นี่
คุณหนึ่งคะ ห้องคุณหนึ่งพร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะป้านิ่ม
ค่ะงั้นป้าขอตัวก่อนนะคะ
จริงๆนานๆเขาจะมานอนค้างที่นี่ที ทำไมไม่ให้เขานอนกับอาหนึ่งอะ
ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้
ก็เรามาค้างที่นี่ในฐานะแขกนี่
แต่เขาไม่ใช่แขกนะ เขาคิดว่าที่นี่จะเป็น safe zone ของเราสองคนซะอีก
ก็ถือซะว่าห้องนี้เป็นห้องส่วนตัวเพิ่มอีกห้องนึง แล้วหนึ่งอยากจะทำอะไรกับห้องนี้ ก็ทำ
เขาคิดออกแล้ว นี่ไงไมค์ที่เขาอยากได้
ชอบอันไหนก็ลองดูแล้วกันนะ เราขาดเหลืออะไรอีกไหม
คุณหนึ่ง Oh my god บังเอิญมากกับพรหมลิขิตปะเนี่ย แล้ว ยูพาหลานมาซื้อของเหรอ
อันหนึ่งเขาจะทำพอดแคสต์อ่ะ ก็เลยมาเลือกดูใหม่
อ๋อ เดี๋ยวไว้เราฟังนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ ไอกลับแล้วดีกว่า มี meeting ต่อ ดีใจที่ได้เจอนะ อย่าลืม ถ้าจะ drink ก็ โทรมา ไปละ bye เจอกันค่ะ
หนึ่ง หนึ่ง เป็นอะไร
อาหนึ่งไปดื่มกับหมอหน้าหวานนั่นมาอีกแล้วเหรอคะ ยิ้มทำไมคะ
ก็ยิ้มให้เรานั่นแหละ ความจำดีจัง
เขาก็ต้องจำได้สิคะ ก็เล่นส่งจูบให้อาหนึ่งต่อหน้าเขาขนาดนั้นอะ สรุปว่ายังไงคะ
ก็ ไม่นานมาเนี้ย
อาหนึ่ง
ทำไม หึงเหรอ
นี่เขากำลังซีเรียสนะ
ไม่ต้องหึงหรอกนะ อากับหมอวันเป็นแค่เพื่อนกัน และที่เคยไปมันก็นานมาแล้ว รู้ไหมคะ
ไม่รู้แหละ ยังไงเขาก็ไม่ชอบ ที่อาหนึ่งไปสนิทกับคนอื่นมากกว่าเขา
เราต้องทำยังไงดีอะ
อาหนึ่งพาเขามาในนี้ทำไมคะ
พามาทำแบบนี้ไง จะต้องให้อาบอกอีกกี่ครั้ง ว่าอารักหนึ่งคนเดียว หายงอนได้หรือยังคะ หายได้หรือยัง หายเถอะนะ
อาหนึ่งว่า เขาจะได้ยินเราไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่จริงๆก็ดีนะคะ อย่างน้อยๆก็มีหนึ่งคนแล้วที่รู้ ว่าหนึ่งรักเขา เอาจริงๆเขาอยากให้คนทั้งโลกรู้เลยด้วยซ้ำ เราออกไปจุ๊บกันข้างหน้าดีไหมคะ คนจะได้เห็นเยอะๆ
เลอะเทอะ ใครเขาจะไปทำ
เขาไง อันหนึ่งไม่กล้าหรอ
นี่ ไปซื้อของกัน
ไม่ซื้อแล้วค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวค่อยสั่งออนไลน์เอา กลับวังกัน เขาอยากทำอย่างอื่นมากกว่า
ไม่ได้ ไปซื้อเลยไหนๆก็มาแล้วไปเลย
แต่เขาไม่ให้ไปดริงกับหมอหน้าหวานนั่นแล้วนะคะ
ไปได้ยัง ตั้งแต่อันหนึ่งเข้ามาในชีวิตเขา ใจเขามัน
อันหนึ่งรู้ไหมคะ
เขาบอกแค่ว่า ให้เราสนใจแค่ความรู้สึกของเราสองคน
You are the one that's meant for me, my darling is.